ที่เป็นประโยชน์อย่างมากก็คือเมื่อแคปแล้วเราได้ไฟล์ที่เป็นรูปภาพนำไปใช้ในเอกสารต่างๆได้เลยนะครับ เป็นไฟล์ PNG สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการแคปหน้าจอที่สะดวกรวดเร็ว แคปแล้วได้เป็นไฟล์รูปภาพ ครับทำอย่างไร ให้พวกเราไปกดแป้นพิมพ์นะครับ กดปุ่ม Windows กดปุ่ม Shift แล้วตามด้วยปุ่ม S จะปรากฏเมนูขึ้นมานะครับ ตัวแรกเป็นวิธีการแคปหน้าจอแบบรูปสี่เหลี่ยม ตัวที่ 2 เป็นรูปของ รูปร่างที่เราต้องการแคปนะครับ วาดแคปได้เลย ส่วนอันที่ 3 กับอันที่ 4 จะเป็นการแคปหน้าจอทั้งหมด เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะครับ ไปที่ตัวแรกเลยคลิก แล้วลากครับ นี่จะเป็นการแคปแบบรูปสี่เหลี่ยม สมมุติว่าเราอยากได้ตรงนี้ แคปครับ รูปที่เราแคปจะไปปรากฏที่ไหนนะครับ มันจะไปปรากฏที่ My Picture เข้า This PC ไป Picture เครื่องของเราจะไปสร้างกระเป๋าโดยอัตโนมัติ ซึ่งมีชื่อว่า Screenshot ลองคลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปเราก็จะได้ ไฟล์รูปภาพ นะครับ เป็นไฟล์ PNG เขาเก็บไว้ให้อย่างเป็นระเบียบเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ ทำอีกครั้งหนึ่งกดปุ่ม Windows ปุ่ม Shift และปุ่ม S ตัวนี้บ้าง อันที่ 2 บ้าง อันที่ 2 จะเป็นการ แคปแบบอิสระนะครับ เราสามารถวาดแคปได้เลย ครับ ไปดูซิมาหรือยัง มาแล้วครับ ต่อไปมาดูแบบที่ 3 นะครับ แบบที่ 3 เอาไว้ใช้เกี่ยวกับ เมื่อเรามีโปรแกรมใดๆนะครับ อยู่บน หน้าจอคอมพิวเตอร์ มีสัก 3-4 อันก็ได้นะครับ กด Windows Shift S แล้วเราเลือก ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเลือกโปรแกรม หน้าต่างของโปรแกรมอัดวิดีโอ บางคนก็จะเลือกเอาแค่ Taskbar ครับ ก็คลิกเลือกตรงนี้เลยนะครับ คลิกที่รูปของเขาเลย เดี๋ยวเขาก็จะเกิดให้อัตโนมัติ แต่ในที่นี้ นะครับ ตอนนี้ ผมเปิด โปรแกรมอัดหน้าจออยู่ นะครับ การทำงานของเขากำลังบันทึกอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะซ้อนทับกัน มันจะกดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆทำเองนะครับ เวลาเราลากเมาส์ มาอยู่ณตัวโปรแกรม ครับ ตัวนี้จะสว่าง ส่วนพื้นหลังจะมืด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลสำเร็จกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็จะได้ไฟล์รูปภาพ นะครับ เฉพาะในส่วนที่เป็นโปรแกรม ครับที่เราต้องการแคปออกมา ไปดู ตัวอย่างที่ 4 อันสุดท้ายครับ ปุ่ม Windows Shift S ตัวนี้จะเป็นแบบ Full Screen นะครับ คลิกได้เลย ก็จะได้ภาพหน้าจอทั้งหมดของเรา เดี๋ยวไปดูกัน ได้ออกมาแล้วครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆนะครับในการทำงานเอกสาร ที่เป็นประโยชน์อย่างมากก็คือเมื่อแคปแล้วเราได้ไฟล์ที่เป็นรูปภาพนำไปใช้ในเอกสารต่างๆได้เลยนะครับ เป็นไฟล์ PNG ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ